สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่คลิปวิดีโอโมโลนะคะ นี่เป็นคลิปวิดีโอ EP ที่ 11 นะคะ วันนี้ เราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศภาพสวยๆนะคะ ที่ หิมะตก แล้วก็เป็นวันแรกที่มันตกหนามากนะคะ วันนี้จะ มีภาพซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวันนี้ ภาพข้างบรรยากาศข้างนอกเป็นยังไงบ้างนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกันอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เมื่อเรามีคลิปวิดีโอใหม่ๆ ก็จะได้มีการแจ้งเตือนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ว้าว ค่ะ อันนี้ที่พรมจักรยานหลังบ้านนะคะ จักรยานอยู่ในนี้ โอ้ว้าว ขาวหมดเลยค่ะ แต่เหมือนตกลงมาพรมน้ำด้วยนะคะนิดนึง ค่ะ เดี๋ยวเราดูอุณหภูมิ ว่าอุณหภูมิข้างนอกนะคะ ตอนนี้ประมาณ +1 ค่ะ +1 หรือ -1 ประมาณนี้ค่ะ มีกระถางต้นไม้ ว้าว อันนี้เป็นสามารถทำเป็น snowbear ได้ มันปั้นได้แล้วนะคะ เวลามันตกมาใหม่ เห็นที่เสื้อ จะเป็นแบบขาวๆ อ๋อ ขอน้ำเฮลูบอยหน่อยค่ะ อยากกินน้ำแข็งใสมาก น่ารักเชียว โอ้ ไปดูบ้านนกกันค่ะ โอ้ย หนาตึ๊ก หนาตึ๊ก อยู่ข้างนอกนะคะ ต้นไม้ค่ะ หิมะเกาะเต็มเลย เดี๋ยวเราไปดูหลังบ้านกันนะคะ มีสนามเด็กเล่นอยู่หลังบ้านค่ะ โอ้ยกระถางต้นไม้ ตอนนี้เป็นหิมะขอน้ำให้ลูกบอยหน่อยค่ะ ขอสีแดงหน่อยค่ะ สีเขียว ดูนะคะ พังก่อนนะคะ ไม่ได้ใส่ถุงมือด้วย ว้าว ไปดูกันค่ะ ว้าว หนาว ตรงนี้มีทะเลนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคุณแม่ เราจะเดินไปทางนู้นนะคะ หิมะ สวยมากเลยค่ะ ไกลๆค่ะ หลังบ้านให้ดูนะคะ อ๋อ ดูสนามเด็กเล่น มีรั้วต้นไม้ สุดสายตา ไปดูที่เล่นทรายเด็กนะคะ ตอนนี้ปกไปด้วยหิมะไปหมดเลย ต้น ก็กระดาษ ดินก็ไม่เหลืออะไรแล้ว ตอนนี้หิมะตกบนน้ำนะคะ กล้องอาจจะไม่ค่อยชัด <laughs> โอ้ย คิดถึงลูกชายค่ะ ถ้าเขาอยู่เขาจะชอบมาพังหิมะอย่างนี้มาก ค่ะ เกาะเต็มเลย <laughs> วันนี้ถือว่าเป็นวันแรกนะคะ ที่เราตก ก็เป็นวันแรกของปีที่ตกหนาขนาดนี้นะคะ รู้สึกว่าทุกคนรอคอย หิมะมาก <laughs> ดูค่ะ <laughs> ที่เล่นของเด็ก โอ้ย ไม่มีที่นั่งเลย ตรงนู้นเป็นโต๊ะนั่ง ไว้ปิกนิกนะคะ ไว้ปิ้งย่าง ของตึกอาคารหมู่บ้านนะคะ ตอนนี้ก็เต็มไปด้วย หิมะ <laughs> นี่เป็นรอยมือไปเลย <laughs> ตอนนี้ นิ่มมากค่ะ เหมือนน้ำแข็งใสเลยค่ะ ตอนนี้ หนาวด้วย <laughs> โอ้ นี่เป็นบรรยากาศ ข้างนอกนะคะ เดี๋ยวจะพาออกไปเดิน กัน น่าออกไปเล่นสกีมาก ต้นไม้ หิมะเต็มเลย จะปนน้ำนิดนึงนะคะ เนี่ยหนิงลืมเอาถุงมือออกมา มือแดงเลย ลืมเอาถุงมือค่ะ แต่ว่าไม่ได้เย็นมากค่ะ นี่จะเป็นทางเท้านะคะ ส่วนนั้นจะเป็นทางรถ จะแยกกัน เวลาเราเดินเราไม่ต้องกลัวอุบัติเหตุค่ะ ต้นไม้วิวข้างๆทางนะคะ มีรถเมล์ผ่านพอดีค่ะ ผมจะพาเดินประมาณ1กิโลนะคะ เราก็จะกลับบ้าน อากาศดีอย่างนี้ออกมาเก็บรูปค่ะ เมื่อโขดหินเต็มไปด้วยหิมะ ต้นสูงมาก มีรถมาเก็บหิมะนะคะ อยู่ข้างหน้า เป็นรถ ไถ วันนี้งานหนักเลยค่ะ เพราะว่าหิมะตกวันแรก ค่ะ วันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอวันนี้นะคะ วันนี้ก็จะเน้นคุณภาพภาพมากกว่านะคะ <laughs> ภาพหนึ่งภาพสามารถบรรยายได้หลายร้อยล้านคำนะคะ วันนี้ก็จะนานๆทีจะมีโอกาสได้ถ่ายรูปวิดีโอช่วงตอนหิมะตกนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามหนิงนะคะ โมโลนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ ถ้ามีคลิปใหม่ก็จะได้ติดตามได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โมโลด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ แล้วก็หวังว่าทุกคนเป็นวันที่ดีนะคะสำหรับวันนี้ Moikka ja hyvää päivää kaikille. Nähdään pian. Moi moi!